พอเฮาได้กวม
นี่พี่
พอเฮาได้กวมไปเบิดแล้ว
นี่ นี่พ่อ
ยิบตีนแหละ เดี๋ยวมีปลาคอใหญ่งมเบิด ห้าวอีบ่ได้มันดอก
ยังก็ไม่ได้
มีไหมมีไหมเอ่ย รักเหรอ
ยะ ยะให้มันกิน
รัก ลุดพุดซัก มีไหม มีบ่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย กันกันเอา แค่เนาะแค่เนาะ
โอ้
ป่าเฮา
ปลาดุกเนี่ย เอาคือเอาคือ
ถือไว้
เอาคือ โอ้โหเลยฮะ
จะมีจักตัวไหม
นี่เราไปอ้อมนี่เนาะ เบ๊ะ
ฮะ
นี่แหละ เพราะมัน
บ่ตัด อ่านเลย
มันอยู่นี่เนาะ ความห่มอยู่ว่าจะเป็นไร เป็นอะไร
จะเอ๋ มีจักโตบ่ โอ้โคตรหนาวเลยฮะ
อยู่แห่ลัง อืมเสียแห่เพื่อ
หนาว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 
ไม่ปากคอเลยวะ
ทำไมไม่เห็นปลาเลย
เคยไปลงไม่มีนะ
เออปลาปะ ลอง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 ห้าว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 
หาเบิ้งหาเบิ้งเถื่อมี
ไม่ห้าวเหรอ
เถื่อมี
ห้าวเหรอ น่าจะบ่มีนะฮะมีจิรีเลยบ่ติดจักหางเลย ได้แต่กินตม
ว้าวว้าว เน้นๆเลย
ไม่ก่อนบอมโคตรด้วย
ได้บ่ได้บ่หมานบ่หมานบ่
ยังยัง ความมันใหม่ๆนะคุณ
ฝามันเลยดีกว่า
จัก นะ มันจะโต
รอยแกงแบบแกงแห้งมันตัวตาล่าเขาติดตาล้าง เออหนาว
ไม่ทำอะไรกันนะ
หันไปใส่
สบายดีเด้อปะลุงมื้อนี้น้องบ่แบงน้องเบส น้องบอมมาหา ปลาเด้ออยู่นะ
เฮ้ยหลักนึกมียังมาแลนบิดตรงนี้
นี่ อีพ่อเราก็ตัดไม้
เฮ้ยยังวะ ติดรถ
มื้อนี้มางมปลาอยู่นะ
โอ้สุดยอด
ได้บ่ได้บ่
นี่
ปลาคอดุ
นี่ไงป่า
ลุดลุด
อืม
โอ้ได้แล้ว
น่าเลยบ่
อ่านปลาตะ
อ่า
อืม
ไม่มนเท่าไหร่ก็ได้อยู่นะ
เห็นอยู่บ่ ยับมาอยู่โฮมพี่ น้อยปัง
นี่คือปลาโนนจันทร์ ไซส์สิบนิ้ว <laughs> นะฮะ
ชีวิต
อืม
นี่ปันเว้ย
อ่ะถือ มันมีแนวใส่แตนใส่คลองเลย
ถือไว้ เลยเลย
บอกง่ายไหม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้โห
ได้ไหมบ่แยกนะ
บ่อยากตึกมนนะขี้การโพส เพราะว่ามันเข้าใบไม้ หลายเกินไป ปล่อยเอาแค่แง่มันนี่เลย มือฮะ
โอ้ยเด็ดออกแล้ว
นี่จะป่าน้อย
รอบนี้บ่ได้
นี่คือตัวที่สองของเรา
ได้อีแล้ว ปลาคอ นี่ได้ปลาคอ
ไซส์ สิบนิ้วเหมือนเดิมนะอ่ะ
นี่ได้แล้วสองตัว
ขอกับปลา
ได้บ่ เฮ้ย วนบ่อยๆ บ่ได้อีเลย นี่เนาะส่วนอีพอเราก็ไปตัดไม้ ตัดไม้เฮ็ดพื้น
เยี่ยมมาหลาย
เออ
เลยว่ายิกยิก
บดบด
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไก่แฮแล้วไก่แฮแล้ว โอ้ในปากของไง โอ้ได้อีแล้ว
โอ้จะมาปลาข้อ ดุยดุยดุยโหลด บุ้ยโหลด นึกว่าปลาข้อใหญ่
ยังใช่ไหม
ใส่ได้ปลานวลจันทร์
ใส่ ใส่ซิมินิ
ใส่เดิม
ใส่อีมินิ
ใส่เดิมใส่เก่า
นี่
โอ้ยขาวได้วะ เขาโคตรเน้นเลยวะ โอ้เด็ด
ใส่คือสีใหญ่กว่าเมื่อกี้อยู่
สักหลอดเลยนะฮะโอ้ยนี่
นี่ อืม
เดี๋ยวปีกแล้ว
ใส่ซิมินิคือเก่า
ดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายด
กินข้าวอยู่หีน้ามื้อนี้
ปะลุง นี่มื้อนี้ได้ปิ้งไก่
<coughs> บรรยากาศอยู่หน้าพี่น้อง
กับปิ้งปลาคอ
สบายดีพี่น้อง
ไปดี
ปลาเด็กๆหาพี่น้องมื้อนี้ ก่อนค่าตัดใหม่เด็กๆหาปลา <laughs> มาพี่น้องมากินข้าวอยู่หน้ามื้อนี้
มีจีหนัง
กินหลายคนซุ่มกัน
โอ้
มันจังแซ่บ
เขาไหม้บ่วะนี่
กินหลายคน
ทุกคนแสนงมารวมวงเพิ่นมานี่ <laughs> มีสมพักพร้อมนี่สมพักเดี๋ยวต้องอย่างไว้
ฝากตะวัน Channel เนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามเพื่อนแน่ตะวัน Channel
อืม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาแม่แม่ เอา
อยากว่า
โอ้ยาก
ว่าเลยก็แบบว่าบ้าแล้ว
ยันกล้อง
โอ้ เกี้ยวแมว
คือมือเด็กๆหาปลา เนี่ย
อื้อหือ
จำมันลืม
กินไก่เลย คอหักเลย ตื่นยังวะโคตรแรงเลย
โอ้แจ้วกัน
เอ้ยนั่น
บ่ได้เอาถั่วถอกแค่ผ้า
เออ จำเลยเนอะ
จำได้ไหม โอ้โหจับ
โอ้มันอยู่มันไหล
เป็นแง่ แย่
ตกมานมอง
แห้งเด้ อ
สาเหตุ
บักจูบเจ็บบักจูบจังหน่อย
โอ้นางมันเค็มนี่นะ
อยาก
<laughs> จังหน่อยเจ็บบักจูบ
เล่นบ่
อืมเค็ม
เอากันตำไปที
อืม
แนวขนาดบ่
อืม
เขาเข้าคนเขาไม่นี่
ไปกินน้ำลังไปเกี่ยวน้ำลัง
อืม ชุดมากได้ครับ
จงให้เด้อ
กินเนี่ยตัวเองหมูหมูมีแขวมันบาดเลย
สองติ
ว่าเหมือน
อืม
บ่เบิดดอกบักหลายอย่างนะ
ได้อีกมาลง
<laughs> เนาะ
คอมันจะรุ่นสุดเนาะ
ยังไงก็ไม่อยากรุด
ส่วน ส่วนได้ส่วนได้มันจะสนุกเนาะ
หาหมวด
ดูดเจ้ากว่าหลายเลยเนาะ
นี่มันคือดูดแล้วป่ะ
เบื้องซีมึงต้องแจวแสบนะ
เขาไม่เอามา
แซ่บบ่ เยอะน้ำพักบ่
ห้อยกับลายบ่ฮะ
อืม
ห้อยกับลายบ่
มันนม
ไปรับครับ
พอดีรุ่นเนาะ
แวะดูดมันใช้น้องนิดนี่ เวลาก็ดูลงคืนนี้ <laughs> เอาป่า
บ่ดูปลาไปแล้วเดี๋ยวละขนาดนั้นเนาะตากน้องนะ
แล้วก็ดูดูเอาเลย
เนี่ยมันไม่แห้งเลย
ไปนะ
ได้แล้วมังหอยอ่ะ
เดินตัวต้องดูดย่ำนี้ทำไมเห็ดให้นา
ได้แล้วแต่ละปีมังหอยอะ
เพื่อมันจะแห้ง เมื่อรถค้าไอ้ลง
มันจังไวเนาะจังได้เฮ็ดไว
อืม โอ้ตกแรงเลยพอดี ตากไว้ตอนนี้
ไปรับละ
เออใช่ ถ้าตกแรงเหมือนบ้านแน่นอนนะ
ง่ายๆปล่อยปลาใช้รถเหรอ เห็นหน้าง่ายๆปล่อยปลาให้ให้เขาอืมเนี่ยครับ
เนาะปล่อยปลาใช้ง่ายเนาะ
อืม
โอ้สุดยอดแล้ว
ง่ายไว้เหรอ เฮ็ดให้ง่ายเนาะมันสิไปป่าป่า
ได้ทั้งข่าวได้ได้ทั้งข่าวได้ทั้งป่าเนาะ
อืม คุณก็หลายได้บัดมาปล่อยป่าใช่นะ
อืม
มันเอ่อเข้าก็งามคือหยัง
เอาเนาะ
มันพูดออกมาจริง
เพื่อห้ำเพื่อหัวอาหารมัน งามเขา
ๆงามไป
มันเป็นเท้าเด้
เห็นบ่ให้อุ้ม
ข้าวกูปลาไปซื้อเนาะ ปลาเฮ็ดเป็นให้ได้นะแค่ข่าวปลานะ
เห็นว่าตอนเฮาวานในรูมมันเนาะ หมู่กองแบะนะ เท้ามันสิว่าบ่
เรือกับมันนี่ก็มีตัวดี
พิษไปเฮ็ดใหม่มารู้บาดนี่แหละ มาหันมันอยู่กันเนาะ จะเป็นน้องกักเออ จำ กุ้มกิ่งเนาะ
มันบ่เฮ็ดจะพิสูจน์
อืมเออมันไปเฮ็ดใหม่ด้วย ลุงนี่ไปเฮ็ดให้ใหม่ มันอันนั้นที่บาดไปน้ำไม้ขาดมาตื้อๆ
ไงอันนั้นบ่
อืม
ไงอยู่หน้าปุ่นบ่
อืมมาหันมันเลยเรื่องนั้น ปล่อยปลาให้คักอันนี้ ตอนเป็นไรครับดูอ่ะคักก็ ปรับใหม่โอ้ยแหงเป็นคุ้มเป็นโน้มมันขาดตะพื้ตะพื้คัน นี่ปั่นไหวเนาะ ปั่นกับขาพี่น้อง ได้ไปจักวางชาวเฉาะ นี่ลุงกันเห็น
เป็นบ้านทั้งนั้น
บ้าน บ้านชื่อกี้เนาะบ้านชื่อคือจุ่มเจ้าบ้าน
เอาเห็นอาหารมันมันบ่ได้
ได้นะ
มันนะ
มันเป็นน้ำแนวเขา
บ่
อืม
มันเป็นน้ำนำบ่รู้
บ่เขายัง
คันปรับดีๆนั่นได้
แนวเขานะแนวเขาสูงนะล่ะปีก่อนนะ
เขานี่นั่นนะ
ปีนั้นนะใส่แนวเขาสูงคือว่าเนาะ อร่อย
ข้าวเจ้า
อืมมันก็ได้เขาอันนี้นะได้นะ
เขาจะเอาเรื่องมาก
เขาตัวเขาใจอยู่นี่นะได้
ข้าวเจ้าอะไรเจาะเจ็ดเจาะแปดเจาะ
เขายังบ่เรื่อง
มันอันนั้นนี่เฮา
หนีกันเลยนะหนีกันเท่าได้
เฮา เฮาไปดำแล้วอันเป็นให้ผมมันหักตาย น้ำบ่อยู่มันโค
อ้าวคือเบิ้งของข่อยนี่มึงไงนี่
คันปรับได้นะครับอันนี้
นี่เบิ้งเพื่องนะ เมื่อก่อนเนาะ
มันปรับบ่ได้ครับ
ปีก่อนไงบ่ ขนาดได้เบิ้งครูให้ครูคันนั่นน่ะยังบ่ได้ท่อ ยังได้เช้าไปสอบนึง
แต่น้ำรถปรับนี่บ่ได้ คันปรับพยายามมันก็น้ำไปอยู่ หลุมโน้น มันหนาปรับ มาปรับดู
เป็นน้ำขาวแน่ด่านเพิ่นบ่เชื่อข่อยแน่บัดนี้ว่าพ่อบัดนี้เพิ่น นั่นเด้บัดนี้ เนาะลมเย็นวีวี ไล่นะบ๊อบไล่ยังวัน อืมยังวัน ยังวัน
อ่าสำหรับคลิปนี้บ่น้องก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องก็มาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามชมบ่น้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
สวัสดีพี่น้อง